สวัสดีครับ คลิปนี้ผมเอากล้อง2ตัวนะครับเอามาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มาถ่ายพระให้ดูนะครับว่า ความแตกต่างระหว่างเลนส์แล้วกันนะครับ ความละเอียดความคมชัดต่างๆ มันมีผลในการดูภาพอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมี ตัวกลางก็จะมีกล้องที่ใช้จากมือถือนะครับ เอามาถ่ายรูปแล้วก็มาเทียบกันดูครับ ในนี้ผมเตรียมพระอยู่ประมาณ 5 องค์นะครับ ต่างเนื้อนะครับ จะมี เนื้อวัดเกตนะครับ องค์นี้ปกโพ องค์นี้อยู่นู่นนะ เกตทะลุสุมแล้วก็ ปกโพแล้วก็ยุคต้นนะครับ เอามาเทียบ เนื้อเวลาเราอัดถ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอา2องค์ที่เนื้อต่างกันเยอะๆ ก็จะมี องค์นี้ครับ ยุคต้นนะครับ เนื้อแตกๆนะครับ เอามาถ่าย โดยที่ตัวซ้ายมือตัวนี้จะเป็น Fuji นะครับ Fuji ความละเอียดประมาณ 24 ล้าน 24 ล้านพิกเซล แต่เลนส์มันเป็นเลนส์ kit เลนส์ติดกล้องอะครับ ประมาณ ช่วง 16 ถึง 50 ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นเลนส์ กล้องรุ่นเก่าแล้วครับ แต่เป็นเลนส์เฉพาะเป็นเลนส์มาโครนะครับ ที่มีอัตราส่วนขยายอยู่ที่1:3 ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 2 ถ้าเป็นรุ่น 1 จะเป็น1 ต่อ 1 1 ต่อ 1 จะชัดกว่านี้ครับ ตัวนี้ได้1:3 มา1:2 1:1 หาไม่ค่อยได้แล้ว 50 นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายตัวนี้อยู่ที่ช่วง 50 เหมือนกัน อันนี้มันเป็นช่วง 16 เดี๋ยวว่ามันไม่เทียบเคียงนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมมาที่ช่วง 50เนี่ยครับ เลนส์ก็ยื่นมาเลย เดี๋ยวผมจะใช้องค์นี้นะครับ องค์ เกตทะลุซุ้มด้วยกันนะครับ องค์นี้ครับ จะถ่ายแบบตรงนี้ก่อน เอาผ่าตั้งก่อน ถ้าถ่ายจากมือถือมันก็จะประมาณนี้ครับ ละเอียด คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัวนี้ก่อนนะครับ เลนส์ช่วงเราใช้ช่วง 50 เหมือนกันเลย ถอยมาหน่อยครับ ตัวนี้ใช้ช่วง 50 เดี๋ยวผมขอจับโฟกัสก่อนนะครับ เดี๋ยวหาไม่เจอ Fuji จับช่วงโฟกัสได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ยื่น 50 ยังหาไม่เจอเลย โอเคได้ประมาณนี้ กดเผื่ออีกใบ โอเค เดี๋ยวลองเพลย์ดูครับ ระยะ 50 ที่ได้คือประมาณนี้ ตัวนี้น่าจะ 50 ละ 50 ตอนนี้ลองมาขยายดู ตรงนี้ขยายนะครับ ขยายสุดได้ประมาณนี้ สุดขอบจอละ 50 โอเค ต่อไปมาลองตัวนี้ เดี๋ยวขอโฟกัสก่อนนะครับ ตัวนี้มันหนัก โอเค โฟกัสได้ละ นี่โฟกัสช่วง 50 เหมือนกันนะครับ หนักมือนะครับ มือสั่นๆหน่อยหนึ่ง เผื่ออีกใบหนึ่ง มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันดูสองจอ โอเค เดี๋ยวผมลองมาซูมดูนะครับ นี่หน้าจอปกติ โอเค เดี๋ยวลองซูมดู หนักมือ ตัวนี้หนักมาก ถือมือเดียวไม่ไหวเลย มือสั่น อันนี้ทั่วไปนะครับ เราจะลองซูมดู มันมีซูมเอาด้วยนะ มี zoom in มี zoom out เนี่ยครับ ช่วง 50 เลื่อนไปมือสั่นไป หนักมือครับ ตัวนี้น่าจะประมาณเกือบ2โลครับ ตัวนี้ก็ น่าจะ500กรัมครับ ถือมือเดียวไม่ค่อยได้ครับ โอเค เดี๋ยวผมลองมาถ่ายด้านข้างดูนะครับ ด้านข้างจะถ่ายยากสุด ด้านข้างก็วางแบบนี้เลย วางแบบนี้เลยครับ ด้านข้าง เราจะมาดู รอยแยกตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ ถึงมือพระ ตัวนี้อัดยาวหน่อยนะครับ 5 นาที โอเค ผมจะลองตัวแรกก่อน Fuji นะครับ หาโฟกัสนิดนึง ไหนละ อยู่นี่ ซูมไม่ได้เลย error โอเค ซูมน่าจะซูมได้แค่นี้ ปุ่มเพย์ Fuji มันอยู่ซ้ายกับขวา มันก็เลยดูไม่ค่อยถนัด โอเค ตัวนี้นะครับ ซูม 50 ได้แค่นี้ ลองมาขยายดู สังเกตว่า ด้านข้างพระนะครับจะไม่เห็นเลยนะครับ ตรงขอบพระนะครับ เดี๋ยวเรามาดู 50 ตัวนี้หนักมือต้อง จะโฟกัสก่อน โอเคประมาณนี้ มือสั่นกับมือสั่น โอเคลองเพลย์ดูนะครับ อันนี้ซูมปกติ อ้าวเซ็นเซอร์มันบัง อันนี้ซูมปกตินะเห็นขอบชัดนะครับเดี๋ยวผมจะลองซูมแบบ ซูมเพลย์มาดูนะครับ อ๋อเนี่ยครับ ขอบพระครับเห็นหมดเลยนะครับอันนี้แค่50 1:3นะครับถ้าเป็นตัว1:1จะเห็นชัดกว่านี้ครับเยอะเลย คร่าวๆนะครับ เอามาสรุปคลิปแล้วกันนะครับ ก็คือ ถึงแม้จะใช้กล้องเก่านะครับ ถึงแม้จะใช้กล้องเก่า แต่ ถ้าใช้ให้ตรงกับ เขาเรียกอะไร ตรงกับสภาพการใช้งานครับอย่างเช่นตัวเนี้ย มันก็ดีนะครับเพียงแต่ว่า มันยังไม่เหมาะสมในการใช้งานอย่างเช่นเอาเลนส์ normal เนี่ยไปถ่ายวิวถ่ายอะไรก็ได้อย่างนี้ครับแต่ก็คือเอามาถ่าย พระถ่ายอะไรพวกเนี้ยก็ต้องใช้เป็นเลนส์เฉพาะนะเป็นพวกมาโครนะครับอย่างเช่นตัวนี้ถึงแม้จะอายุจะเก่านะครับน่าจะเกิน10 ปีแล้วครับ สมัย SLT นะ ราคาไม่กี่ตังค์ครับ 5-6 พันนะครับตัวนี้แต่เลนส์ต่างหากนะครับแต่เราใช้เลนส์เฉพาะนะครับเลนส์มาโครนะครับคุณภาพสูง ตัวนี้ความละเอียดน่าประมาณ16 ล้านเองครับแต่อะไรจะชัดกว่าเยอะเลยเพราะว่าที่ใช้จริงจริงๆมันก็แค่ประมาณ2 เมกเหลือเฟือนะครับแต่ตัวนี้จะได้ไฟล์ประมาณ16 ล้าน น่าประมาณ 4,000 กว่าพิกเซลได้อยู่ครับ ตัวนี้24 ล้านนะครับ แต่ก็คือ เลนส์มันเป็นเลนส์อัตราขยายไม่ได้นะก็สำหรับพวกถ่ายชิลถ่ายอะไรไปนะครับ ตัวนี้น่าจะซื้อมาประมาณ มกรา ประมาณ body เฉพาะ body ประมาณ น่าจะ 16,000 ครับเลนส์ต่างหากเลนส์ตัวนี้น่าจะประมาณสัก 3,000 ครับ เบ็ดเสร็จตัวนี้ราคาอยู่ที่ ตีไป 20,000 ตัวนี้ผมซื้อมือสองมาราคาปัจจุบันนี้ได้ประมาณ กล้อง 5,000 เลนส์อีก 5,000 ก็ประมาณ 10,000 ครับเอาไว้ถ่ายพวกพระเครื่องได้เลย เนี่ยครับ อยู่ที่การใช้งานมากกว่านะครับ โอเคครับตัดจบคลิปครับ